ทำยังไงให้แม่แฟนชอบคะสามปีแล้ว ทำยังไงให้แม่แฟนชอบคะสามปีแล้ว คือทำยังไงคือการที่เราชอบหรือไม่ชอบแม่เขาจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยคือมันเกิดจากลักษณะนิสัยทำยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องรู้ให้ได้ว่าทำไม แม่แฟนถึงไม่ชอบเราเราต้องกลับไปรู้ให้ได้ไง ดังนั้นวิธีการคือเราต้องไปตรวจสอบดูว่าทำไมแม่แฟนถึงรู้ไม่ได้ เอ้ยทำไมถึงถึงเขาไม่ยอมดีกับเราเราต้องรู้ก่อนเหตุผลคืออะไรถ้ารู้เหตุผลเราจะได้กลับมาแก้ไขที่ต้นเหตุด้วยการกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองได้ถ้าเราแก้ไขที่ตัวเองไม่ได้เราก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะไปตอบสนองต่อความต้องการของแม่แฟนเราได้เพราะฉะนั้นสามปีที่ผ่านมาถ้าเราไม่คิดจะเรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้แม่แฟนเราเนี่ยชอบต่อไปได้ไม่มีทางต่อให้ผ่านไปสิบปีเขาก็ไม่ชอบเพราะเราไม่ยอมหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือต้องไปตามหาความจริงว่าอะไรเป็นเหตุแล้วสำรวจตรวจตาตัวเองดูให้ดีว่าดีพอแล้วหรือยังถ้ายังดีไม่พอก็เปลี่ยนความเห็นตัวเองใหม่เปลี่ยนการกระทำตัวเองใหม่